เปิดตัวเพื่อนซี้สายฟ้าพายุเล่นด้วยกันมาแต่เด็กเพิ่งรู้ที่แท้คือลูกพระเอกดัง ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบหกขวบไปหมาดๆสำหรับคู่แฝดฟันน้ำนม น้องสายฟ้าพายุ ลูกชายสุดที่รักของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตล่าสุดนางเอกสาวเอกบุษกร ภรรยาคนสวยกัปตันภูทะเนศ ได้แชร์โมเมนต์น่ารักลูกชายน้องดิน และเพื่อนสนิทของสายฟ้าพายุที่เล่นสนุกด้วยกันมาแต่เด็ก พร้อมข้อความระบุว่า สุขสันต์หกขวบพี่สายพี่พานะคะ คนหนึ่งสอนปีนขึ้นอีกคนหนึ่งสอนปีนลง นอกจากนี้ยังสอนยิงปืนชกมวยฟุตบอลปิงปองม้วนหน้าม้วนหลังครบเลยค่ะ ขอให้ทั้งสองหนุ่มมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้เสียงหัวเราะเสียงดังๆ และแสบซนแบบนี้ตลอดไปนะครับ ดินพี่เอกและลุงกัปตันรักนะ อีกทั้งก่อนหน้านี้เรียกว่าวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เผลอแป๊บเดียวน้องสายฟ้าพายุ ลูกชายฝาแฝดของชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตก็อายุครบหกขวบเต็มแล้ว งานนี้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็จัดปาร์ตี้ชุดใหญ่ฉลองวันเกิดให้ลูกชายในธีมเลโก้ ทั้งงานเต็มไปด้วยสีสันและเค้กหลายก้อน รวมถึงเพื่อนๆและเด็กๆที่มาร่วมสนุกกันอย่างล้านลา รวมถึงภาพครอบครัวสุดอบอุ่นแม่ชมพ่อน็อตและลูกๆสายฟ้าพายุ น้องเกลที่เดินเล่นในงาน